วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทรายขาว ตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี รวมกลุ่มสร้างรายได้จากความสมบูรณ์ของผลผลิตทางการเกษตรในชุมชนที่มีจำนวนมาก รวมไปถึงผลผลิตจากส้มแขกที่ถูกเลือกมาแปรรูปเป็นของดีประจำชุมชน
ส้มแขกก็มีเยอะก็ทดลอง เอาส้มแขกตัวนี้ขึ้นมาทำการแปรรูปก่อน ทีแรกก็ลองผิดลองถูกก็ได้บ้างทิ้งบ้าง ก็ออกตลาดไปก็ได้รับการตอบรับดีทำให้เราก็เริ่มจับตัวส้มแขกตัวนี้ขึ้นมาแปรรูป ตั้งแต่ปี 2555 มาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ผลิตภัณฑ์เราครั้งแรกเลยเราทำแค่เอาหั่นเหมือนสุกๆแบบนี้เราหั่นเอามาตากแห้งอย่างเดียวตากแห้งอย่างเดียวก็ทดลองเอามาทำเป็นส้มแขกแช่อิ่มบ้าง แล้วก็พอเอาส้มแขกแช่อิ่มไปขายปุ๊บมันขายได้มันเกิดรายได้ขึ้นมาก็แปรรูป ก็มีหน่วยงานเขาเข้ามาสนับสนุนเข้ามาให้วิชาการในเรื่องการแปรรูปผลิตภัณฑ์ การทำสินค้าหลายๆอย่างหลากหลายขึ้น ตอนนี้เรามีสินค้าที่ว่าหลากหลายขึ้นไม่ว่าจะเป็นส้มแขกแช่อิ่ม ส้มแขกกวน ส้มแขกกวนเรามีอยู่ 2-3 อย่าง คือกวนน้ำผึ้ง กวนบ๊วย แล้วก็กวนหยี แล้วก็จะมีเป็นชาส้มแขก มีน้ำพริกเผาจากส้มแขก สมาชิกตรงนี้ 20 คนค่ะ เราก็ไม่ได้ช่วยเหลือเฉพาะสมาชิกในกลุ่มอย่างเดียว เราก็ช่วยเหลือชุมชนรอบๆ แล้วก็มีการ ขยายเครือข่าย เรามีเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัตถุดิบ เหมือนวันนี้ที่เราไปเก็บเครือข่ายของเราก็อยู่ที่สะบ้าย้อยก็มีที่ยะลาก็มีนะคะ เครือข่ายของเราในเรื่องของวัตถุดิบเรื่องการตลาดเราจะเชื่อมโยงกับภายนอกเข้ามาช่วยตรงนี้ค่ะ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ค่ะสามารถที่จะนำส้มแขกที่เราผลิตตรงนี้เอาไปใช้ได้ทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเอาไปทำกับข้าวหรือว่าเอา ไปทานอะไรที่บ้านได้หมดค่ะ
ประธานกลุ่มบอกว่าจริงๆแล้วกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รวมตัวกันขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือคนในชุมชนให้มีการสร้างงานสร้างอาชีพ สมาชิกกลุ่มส่วนใหญ่จะเป็นผู้สูงอายุ เปิดโอกาสช่วยเหลือให้ได้มีงานทำแทนที่จะอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยทำให้กลุ่มสมาชิกเหล่านี้มีความสุขคลายความเครียด
คือเริ่มตั้งแต่ปี 45 ตอนนั้นเราก็ทำเล็กๆ แต่ว่าค่อยมาขยายใหญ่เป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นมา เดี๋ยวเราก็จะ เนี่ยเอาวัตถุดิบนี้กลับไป แล้วก็ทางนู้นก็จะมีทีมสมาชิกจะมาช่วยกันแปรรูปอีกทีหนึ่ง เพราะส้มแขกก็ต้องไปผ่าแล้วหั่น มันถึงจะเอาไปแปรรูปได้ ก็เพลิดเพลินดี ทีมงานก็คืออย่างน้อยๆเราก็จะมีรายได้พวกนี้จะมีรายได้ในการเดินทางมาเก็บแต่ละครั้งเราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ เราไม่ได้แบ่งชนชั้นไม่ได้แบ่งว่าคุณ พวกไหนเราพวกไหนเราคือพวกเดียวกันครับ เราอยู่เหมือนญาติพี่น้องอย่างมีงานคนมุสลิมมีงานเนี่ยเราก็ไปร่วมนะครับ งานไทยพุทธมุสลิมมาช่วยเป็นแม่ครัวทำแกงอะไรให้ซึ่งเราก็สามารถที่จะไปมาหาสู่กันได้อย่างปกติ
เจริญพรหมสุขหรือลุงเรินที่คนในชุมชนรู้จักกัน และยังเป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่มเล่าว่า การเก็บส้มแขกเพื่อนำไปให้ทางกลุ่มแปรรูป จะเป็นการรับซื้อจากสวนของเกษตรกรในพื้นที่ที่มีการปลูกไว้อยู่แล้ว ซึ่งบางครัวเรือนปลูกไว้แต่ไม่สนใจ หรือมีของแต่ไม่มีกำลัง ทางเราก็จะเข้าไปรับซื้อ เป็นการเพิ่มรายได้อีกทางหนึ่ง ความสำเร็จของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านทรายขาว คือการนำผลส้มแขกมาแปรรูปเพิ่มมูลค่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ตลาดให้การตอบรับอย่างดี ที่สำคัญผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองมาตรฐาน ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า นอกเหนือเรื่องรสชาติของส้มแขกแล้ว สรรพคุณก็เยอะมากๆเช่นกัน
ทำอยู่ก็สบายใจ มีผลรายได้แล้วก็ มีอะไรก็คุยกันสนุกเฮฮา ตามประสาผู้สูงอายุ <laughs> มาที่นี่ก่อนนี้ทำผ่าส้มปอกส้ม ค่ะธรรมดา แล้วแต่ว่าจะทำได้ <laughs> ของที่ทำได้ก็ช่วยๆกัน
สุขจากต้นทุนที่มีอยู่ สุขจากการร่วมแบ่งปัน สุขที่กระจายทั้งตำบล สุขนี้ที่ชุมชนทรายขาว กลิ่นอายของสังคมพหุวัฒนธรรมที่ไม่แบ่งแยก แต่ความสามัคคี ร่วมพูดคุยให้ความช่วยเหลือกันและกัน ทำให้คนในชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีอาชีพ มีรายได้ มีรอยยิ้มและความสุข ความสำเร็จที่ไม่ใช่แค่คนหนึ่งคน แต่มันคือความสำเร็จของทุกคนในชุมชน
กลุ่มวิสาหกิจเรานะคะทำการแปรรูปส้มแขกตรงนี้สินค้าของเรามีหลากหลาย ถ้าสมมติว่ามีคนที่สนใจอยากจะซื้อสินค้าของเรานะคะก็โทรมาสั่งได้นะคะที่เบอร์โทร 0862919892 แล้วก็ทาง Facebook แฟนเพจของเราก็จะเป็นเพจของเราชื่อว่าส้มแขกสันกาลาคีรีบ้านทรายขาว เปิดเข้าไปดูได้เลยค่ะ เราจะมีลงสินค้าลงไว้ขายตรงนั้นนะคะ สั่งเข้ามาได้ inbox เข้ามาได้เลย